ผู้หญิงที่มีรอบเดือนก็ไม่ได้ห้ามในการที่จะซิกรุลลอฮ์ในการที่จะขอดุอาในการที่จะขออภัยโทษพอขอเสร็จเรียบร้อยปั๊บร็อบบานาตะกอบบัลมินนาอินนะกะอันตัสซามีอุลอาลีมขอตรงนี้ซะ นี่เป็นประเด็นแรกนะที่ว่าจะรู้ได้ยังไงอ่ะ ว่า อัลลอฮ์รับการงานของเราเราไม่รู้ แต่มันจะมีเครื่องหมายของมัน มีเครื่องหมายเขาเรียกว่าตัวชี้วัดมุอัชชิรอตภาษาอาหรับว่าอย่างนั้น ตัวชี้วัดว่าอันเนี้ยลักษณะแบบนี้นะ อัลลอฮ์รับการงานของเขาแล้ว ไอ้ตัวชี้วัดนี่เดี๋ยวมีเยอะที่บรรดาอุลามะอธิบายนะ ตัวอย่างเช่น ดูนะถ้าเกิดว่า อาการแบบนี้สัญญาณแบบนี้มันอยู่ที่ตัวเราแปลว่าที่เราทำความดีไปตรงนั้นอัลลอฮ์รับแล้ว เช่นหนึ่ง หลังจากทำความดีแล้วนี่นะ ใจเนี่ยไม่คิดเลยที่จะทำบาป ไม่คิด ไม่คิดนะแต่ว่าบางทีมันจะไปอ่อนแอได้นะคนละเรื่องกันนะ ทำความดีแล้วเราเนี่ยไม่คิดเลยที่จะไปทำอะไรที่เป็นความผิดอีก แต่บางทีมนุษย์เนี่ยบางทีไปไปแล้วเนี่ยบางทีไปอยู่ในสถานการณ์ที่ชัยฏอนมันหลอกล่อแล้วเขาก็อ่อนแอ แล้วก็แพ้ชัยฏอนเป็นไปได้ แต่ว่าทำดีแล้วเนี่ยให้เช็คจิตใจดูนะของใครของมันเช็คดู เราไม่คิดเลยที่จะทำบาป หลังจากที่เราได้ทำความดีต่ออัลลอฮ์แล้วไปดูซิมีไหม ประการที่สองอ่าอันนี้สำคัญนะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราพูดเมื่อสักครู่เนี่ยเวลาทำดีแล้วเนี่ย หนึ่งต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ตอบรับการงาน ไอ้นี่สัญญาณอย่างหนึ่งที่ ทำให้เรารู้ว่าอัลลอฮ์รับการงานของเราก็คือคนนั้นนะเกิดความรู้สึกว่าอัลลอฮ์ จะรับการงานของเราหรือเปล่านะ เกิดเกิดอะไรนะเกิดความหวั่นเกรง เขาจะไม่มั่นใจว่าโอ้ทำความดีไปแล้วอัลลอฮ์รับเรียบร้อยแล้วอยู่ในบัญชีแห่งการงานของเราแล้วไม่ใช่ ต้องเกิดความหวาดหวั่นว่าอัลลอฮ์จะรับการงานของเราหรือเปล่าเอ๊ะจะถูกตอบรับหรือเปล่านะ อุลามะบอกว่าสภาพสภาพจิตใจแบบนี้แหละ ให้รู้เอาไว้เลยว่าคนคนนั้นน่ะอัลลอฮ์รับการงานของเขาแล้ว เขาจะไม่มีความมั่นใจ เหมือนดังพวกเราเนี่ยผู้คนเนี่ยเวลาทำดีแล้วเนี่ยอย่ามั่นใจว่าไปสวรรค์แน่นะฉันเนี่ยไม่ได้ ต้องหวาดหวั่น กลัวว่าจะได้ไปสวรรค์หรือเปล่า เพราะคนที่มั่นใจแล้วครับว่าทำแบบนี้แล้วแน่นอนอัลลอฮ์ให้ ไปมั่นใจแบบนั้นฉันเนี่ยไม่มีแล้วเรื่องนรกไม่ต้องมีมาแพร่พรานอันนี้ไม่ถูกต้อง ดังนั้นลองดูซิทำความดีแล้วเนี่ยใจไม่คิดจะทำบาปทำความดีแล้วเนี่ยหวาดหวาดหวั่นว่าการงานตรงนั้นเนี่ย จะไม่ถูกตอบรับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอาลามะอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้ว่า
ดังนั้นลองดูซิทำความดีแล้วเนี่ย ใจ
ตรงเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺได้รับการงานของเราแล้ว เอาอีกทักสองสามข้อพี่น้อง ประการที่สามรู้สึกว่าทำดีแล้วเนี่ย คนที่อัลลอฮ์รับการงานที่เป็นความดีนะเขาเกิดความรู้สึกว่าทำดีเนี่ย มันจะเกิดความง่ายดายไม่ยากลำบาก จะคิดทำดีอะไรทำไมนะหนักใจอันนี้ แม้ว่าจะได้ถือศีลอดนะ บางทีอัลลอฮ์อาจจะไม่รับก็ได้ เพราะอะไรเลยดันถอนหายใจตั้งแต่เดือนรอมฎอนที่มันมาถึงซะแล้ว เหมือนกันคนจ่ายซะกาตเนี่ยไม่นะต้องจ่ายด้วยอะไรนะ ด้วยใจที่มัน ดีใจ